สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีซกันเช่นเคยครับ เนื่องจากในวันนี้ วันที่สองเมษายน เป็นวันเกิดของจินเบ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับจินเบที่ในตอนนี้กำลังต่อสู้กับ Who's Who หนึ่งในหกล่องนภากันครับ จินเบ มนุษย์เงือกฉลามวาฬ ชายชาตรีแห่งท้องทะเล นายท้ายเรือของกลุ่มหมวกฟาง อดีตทหารของกองทัพเนปจูน อดีตกัปตันของกลุ่มโจรสลัดไทโย และอดีตเจ็ดเทพโจรสลัด โอ้ย ตำแหน่งเยอะจริงๆ ผู้ชายคนนี้ จินเบถูกกล่าวถึงครั้งแรกโดยโยซากุตั้งแต่ในมังงะตอนที่ หกสิบเก้า เล่มที่ แปด โยซากุบอกเอาไว้ว่าจินเบเป็นคนที่ปล่อยพวกอาลองเอาไว้ที่อีสต์บลู และเหตุการณ์หลังจากนั้นอาลองก็ได้ไปอาละวาดก่อความวุ่นวายและยึดครองหมู่บ้านโคโคยาชิที่นามิอาศัยอยู่ด้วยความโกรธแค้นที่มีต่อมนุษย์ทำให้ชีวิตในวัยเด็กของนามิต้องพบกับความโหดร้ายและได้สูญเสียคุณเบลเมลที่เปรียบเสมือนแม่ของนามิไปเพราะถูกอาลองยิง ในทีแรกจินเบตั้งใจไว้ว่าถ้าได้ข่าวการอาละวาดของอาลองเขาก็จะไปหยุดในทันทีแต่อาลองมันใช้เงินซื้อนาวาโทเนซุมิแห่งกองทัพเรือหน่วยที่สิบหกที่ดูแลทะเลแถบนั้นเอาไว้ทำให้ข่าวส่งไปไม่ถึงศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพเรือพอนามิได้มาเจอกับจินเบที่ป่าแห่งทะเลณเกาะมนุษย์เงือกจินเบก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการต่อสู้กับความเหยียดหยามที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกได้รับจากมนุษย์และเรื่องราวภายในของเกาะมนุษย์เงือกตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมานามิที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดไม่ถือโทษโกรธจินเบที่เป็นคนปล่อยอาลองไว้ที่อีสต์บลูเพราะจินเบไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรและไม่ได้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังอาลองแม้จินเบจะรู้สึกผิดและขมขื่นใจมากเพียงใดแต่นามิก็ได้พูดเอาไว้ว่าจริงอยู่ว่าฉันได้เจอเรื่องร้ายๆเพราะกลุ่มของอาลองแต่ฉันก็ได้เจอเพื่อนในวังวนอันโหดร้ายนั้น เพราะมีทุกอย่างนั้นถึงเป็นตัวฉันใช่ว่าเป็นเงือกและจะต้องเกลียดหมดสักหน่อย ทำให้ชายชาตรีอย่างจินเบ ร้องไห้โฮออกมาด้วยความตื้นตันใจเป็นอย่างมากเพราะจินเบ รู้ว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเองที่อาลองไปอาละวาด และจินเบเองก็แบกรับอะไรหลายๆอย่างเอาไว้มานานมากจริงๆหลังจากนั้นกลุ่มหมวกฟางกับจินเบก็ช่วยกันจัดการโฮดี้และพรรคพวกจนกอบกู้ความสงบสุขของเกาะมนุษย์เงือกมาจนได้สำเร็จตอนที่จินเบโผล่มาที่วาโนคุนิในมังงะตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก นามิก็ดีใจมากเพราะทั้งคู่ผ่านศึกหนักกับบิ๊กมัมมาที่ทอตโตแลนด์จินเบที่ได้โชว์ฝีมือในการเดินเรือซันนี่ได้เหมือนควบคุมแขนขาของตัวเองจนนามิถึงกับบอกเอาไว้ว่าเพิ่งเคยเห็นนายท้ายเรือที่เก่งระดับนี้เป็นครั้งแรกจินเบ เลือกทางเดินชีวิตของเขาเพื่อใครสักคนมาโดยตลอด จากอดีตทหารของกองทัพเนปจูน แล้วกลายมาเป็นโจรสลัด เพราะต้องการต่อสู้ร่วมกับเหล่ามนุษย์เงือก ที่เป็นอดีตทาสของเผ่ามังกรฟ้า หลังจากหนีออกมาจากแมรี่จัว เพื่อต่อต้านรัฐบาลโลก ที่จินเบยอมรับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดจากรัฐบาลโลก ก็เพื่อให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกสามารถเข้าใกล้รัฐบาลโลกได้มากยิ่งขึ้น และยังส่งผลให้เผ่าเงือกที่หนีออกจากการเป็นทาสที่แมรี่จัว ไม่ต้องถูกรัฐบาลโลกตามล่า รวมไปถึงอาลองที่โดนคิซารุจับตัวไปก่อนหน้านั้น ก็จะถูกปล่อยตัวจากอิมเพลดาว จินเบยอมเข้าไปอยู่ภายใต้สังกัดของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัม ก็เพื่อให้เกาะมนุษย์เงือกปลอดภัยจากการลุกรานของโจรสลัด โดยใช้ชื่อของบิ๊กมัมปกป้องเอาไว้ แม้จะต้องส่งขนมหวานสิบตันให้บิ๊กมัมทุกเดือนก็ตามที และการอยู่ภายใต้ชื่อของสี่จักรพรรดิคือวิธีการที่ดีที่สุดที่จะปกป้องชีวิตของพรรคพวกในกลุ่มโจรสลัดไทโย จินเบเป็นคนช่วยปกป้องชีวิตของลูฟี่เอาไว้อย่างถึงที่สุดจากเงื้อมือของอาคาอินุที่มารินฟอร์ด แม้จะทำให้ลูฟี่เกิดแผลเป็นรูปกากบาทตรงอก เพราะอาคาอินุโจมตีทะลุตัวจินเบมาโดนลูฟี่ แต่ลูฟี่ก็รอดชีวิตมาได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะได้จินเบช่วยเอาไว้ แถมจินเบยังเป็นคนพูดเรียกสติลูฟี่ จนทำให้ลูฟี่ได้สติหลังจากสูญเสียพี่ชายอย่างเอสไป ความสัมพันธ์ของจินเบกับลูฟี่เกิดจากความต้องการในการช่วยเหลือเอสเหมือนกัน จินเบที่รู้จักกับเอสตั้งแต่เอสเข้าร่วมสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เขาได้ฟังเรื่องราวจากเอสที่ชอบเล่าอยู่บ่อยๆว่า มีน้องชายที่ไม่ได้เรื่องอยู่คนหนึ่ง จนจินเบได้มาเจอกับลูฟี่ที่อิมเพลดาว และขอร้องให้พวกลูฟี่ช่วยพาออกจากคุกไปด้วย เพราะเขาอยากจะไปช่วยเอสเหมือนกัน และหลังจากผ่านเรื่องราวกับลูฟี่ตั้งแต่อิมเพลดาวไปจนถึงมารีนฟอร์ด รวมถึงตอนที่ลูฟี่ได้สติกลับมาแล้ว ตอนอยู่ที่เกาะสตี ตลอดสองปีที่จินเบกลับมาอยู่กับกลุ่มโจรสลัดไทโย เขาก็เอาแต่เล่าเรื่องของลูฟี่ให้อาลาดิน และพวกพ้องคนอื่นฟังอยู่บ่อยๆ จนอาลาดินบอกว่าฟังจินเบเล่าเรื่องของลูฟี่มาตลอดสองปีแล้ว ถ้าถูกใจนักก็ไปเข้ากลุ่มเขาซะเลยสิ สาเหตุที่จินเบอยากจะเข้ากลุ่มหมวกฟางก็เพราะเขาเชื่อว่าลูฟี่และพวกพ้องจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ แม้ลูฟี่จะอายุยังน้อย แต่คนที่จะเป็นราชาแห่งท้องทะเล ไม่ใช่สี่จักรพรรดิคนปัจจุบันคนไหนทั้งนั้น แต่จะเป็นลูฟี่นี่แหละที่จะได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัด และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ จินเบเชื่อว่าการที่จะร่วมเดินทางไปกับลูฟี่นั้น จะทำให้เผ่ามนุษย์เงือกได้รับอิสระอย่างแท้จริง นี่ขนาดจินเบอยากออกไปทำตามความฝันของตัวเอง ก็ยังคิดถึงพวกพ้องคนอื่นๆอีก สมกับเป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเลจริงๆ ในปัจจุบันจินเบกำลังต่อสู้กับฮูสฮูหนึ่งในหกล่องนภาแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร และเหล่าลูกน้องของเขาอยู่ที่คาเฟ่แมว ชั้นสี่ของปราสาทบนเกาะโอนิงาชิมะ โดยฮูสฮูบอกว่าเคยเจอกับจินเบมาก่อน ในสมัยที่จินเบยังเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด แต่จินเบก็ไม่รู้ว่าฮูสฮูเป็นใคร เพราะเขาใส่หน้ากากอยู่ ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันห้า เราเห็นจินเบใช้ฮาคิเกราะสู้กับฮูสฮูในร่างเสือเขี้ยวดาบ แต่ก็แค่ช่องเดียว เลยยังไม่ได้เห็นความสามารถของฮูสฮูว่ามีอะไรเจ๋งๆหรือไม่ แต่จินเบก็มีแผลตามร่างกายนิดหน่อย แสดงว่าฮูสฮูก็มีฝีมือใช่ย่อยอยู่เหมือนกัน การที่กลุ่มหมวกฟางได้จินเบมาเข้าร่วมกลุ่มเป็นสมาชิกคนที่สิบ หรือลูกเรือคนที่เก้า ทำให้กลุ่มหมวกฟางยิ่งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เพราะประสบการณ์ของจินเบเรียกได้ว่า up level มาจนเต็มถัง รับรองได้เลยว่านายท้ายเรืออย่างจินเบจะสามารถดึงศักยภาพของเรือซันนี่ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และพาเรือซันนี่จอดเข้าป้ายที่ลาฟเทลในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ใครมีประเด็นอะไรหรือข้อมูลตัวละครคนไหน อยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครถูกใจวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบ One Piece ได้รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ